Can see you. Let's get it. 1, 2, 3.
ความสำเร็จของภาพยนตร์แอนิเมชันอย่าง Trolls World Tour ที่กวาดรายได้ไปจากการฉายในรูปแบบ VOD หรือ Video on Demand กว่า 100 ดอลลาร์สหรัฐเพียง 3 สัปดาห์แรกที่เข้าฉาย ก็ทำให้ผู้สร้างอย่าง Universal เกิดความคิดที่จะนำหนังเรื่องต่อๆไป มาฉายผ่านช่องทางนี้ควบคู่ไปกับการฉายในโรงภาพยนตร์ ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นก็จะทำให้โรงภาพยนตร์ต้องสูญเสียรายได้เป็นจำนวนมาก เนื่องจากผู้คนไม่จำเป็นต้องเข้าโรงหนัง เพื่อมาชมภาพยนตร์อีกต่อไป จากกรณีนี้ก็ทำให้เครือโรงหนังยักษ์ใหญ่ในอเมริกาอย่าง AMC Theater เกิดอาการไม่พอใจ จนถึงกับต้องออกมาประกาศว่าจะไม่นำภาพยนตร์จากค่าย Universal มาฉายที่โรงหนังในเครือ ทั้งในอเมริกา ยุโรป และตะวันออกกลาง ซึ่งถึงแม้ว่าผู้บริหารค่าย Universal อย่างเจฟ เทล จะออกมาให้สัญญาว่าเมื่อโรงหนังกลับมาเปิดได้ตามปกติ ก็จะยังคงนำหนังเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ดังเดิม และการฉายหนังผ่าน VOD ไปพร้อมกันนั้น เป็นรูปแบบที่คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตเท่านั้น แต่ก็ดูเหมือนโรงหนังเครือใหญ่ยังไม่ค่อยพอใจเท่าที่ควร
This is an interesting example of a movie that
ทาง ด้านรีเบคก้า
ended up being kind of perfectly positioned to go to home entertainment.
คีแกนบรรณาธิการภาพยนตร์อาวุโสของ Hollywood Reporter
It's intended for families.
ก็ออกมาแสดงความ เห็นต่อเรื่องนี้ว่าการ
People were locked up at home with nothing to watch.
ที่ Trolls World Tour มีผู้ชม จำนวนมากผ่านทาง
Price point is one where it theoretically
VOD มาจากมาตรการล็อกดาวน์ที่ทำให้คนไม่สามารถออกไปดูหนังในโรงได้ โมเดลการฉายหนังแบบนี้จึงไม่สามารถการันตีได้ว่าจะใช้ได้กับหนังเรื่องอื่นๆ เนื่องจากเราคงไม่สามารถดูหนังแอคชั่นสุดมันอย่าง Avenger หรือ Fast and Furious ได้จากที่บ้านแน่นอน
Oh, hell no.